สวัสดีครับ มาเปลี่ยนกรองแอร์ ฮอนด้าแอคคอร์ด G7 กันครับ เปิดเกะเก็บของมาครับ แล้วก็ ดันด้านข้างนะครับ มันก็จะเปิดลงได้นะครับ ต้องดันสองฝั่งนะครับ ก็จะมีที่ใส่กรองแอร์ข้างในนะครับ ต้องใช้มือดึงสองทางนะครับ ดึงออกมานะครับ จะมีคลิปล็อกด้านข้างนะครับ กดแล้วก็ดึงออกมานะครับ สภาพกรองแอร์นะครับที่ดึงออกมานะครับ ก็จะมีทั้งฝุ่นทั้งใบไม้ทั้งอะไรนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีที่จะซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็ถอดมาเป่าก่อนก็ได้ครับ แต่ดูแล้วสกปรกมากครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกับของใหม่ครับ นี่นะครับคือกรองแอร์ของใหม่นะครับ ดูของเก่าครับ สีต่างกันเลยนะครับ โอเคครับ เราเปลี่ยนของใหม่กันเข้าไปเลยครับ ในการใส่นะครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าให้เอาฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหนลงนะครับ ที่กรองแอร์ก็จะมีบอกนะครับ เราก็ใส่ตามลูกศรนะครับ ครับ ใส่ในถาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้ากับคืนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการเปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์ ฮอนด้าแอคคอร์ด นะครับ G7 ครับผม กรองแอร์ราคาหลักร้อยครับ ราคาไม่แพงครับ หาซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับ ขอบคุณครับ ดันเข้ากับตำแหน่งเดิมเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม